สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากทีมสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมหลังจากที่ทัวร์ pre-season เต็มรูปแบบซึ่งนักเตะหลายคนก็เชื่อว่าโมเมนตัมของทีมในตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาแล้วและพวกเขานั้นก็พร้อมเต็มที่สำหรับฤดูกาลใหม่ ซึ่งว่ากันว่านะครับหนึ่งในผู้เล่นซีเนียร์ของทีมแมนยูเนี่ยได้พูดถึงบรรยากาศภายในสโมสรตอนนี้ว่ามันดีขึ้นมากจริงๆและดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากพร้อมย้ำว่าทุกคนในทีมเนี่ยเริ่มมีความหวังและเชื่อในแนวทางของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอโมริม รูเบน อโมริมนะครับเข้ามารับงานที่ oldtrafford และก็พร้อมกับแผนการเล่นที่ชัดเจนเน้นระบบทีมเวิร์กและมีความละเอียดอ่อนในการฝึกซ้อมซึ่งทำให้บรรดานักเตะหลายคนโดยเฉพาะผู้เล่นตัวหลักเริ่มปรับตัวและรู้สึกกระตือรือร้นในการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ แม้ช่วงที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีปัญหาหลายอย่างทั้งฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอและการเปลี่ยนแปลงในระดับผู้บริหารแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับการเข้ามาของรูเบน อโมริมและก็กลุ่มทุนอินออสได้เริ่มสร้างความหวังใหม่ให้กับนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชอื่นๆรวมถึงเจ้าหน้าที่ในสโมสรแมนยูว่าตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือการรักษาความมั่นใจและพลังเชิงบวกที่กำลังจะก่อขึ้นภายในทีมแน่นอนว่าหากยังคงบรรยากาศที่ดีเช่นนี้ต่อไปก็มีโอกาสที่ฤดูกาลหน้าแฟนบอลจะได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะมาในรูปแบบใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมและพร้อมท้าทายทุกความสำเร็จนะครับโอ้โห มันเริ่มขี้โม้ตั้งแต่ <laughs> ต้นฤดูกาลฉันยังไม่เปิดฤดูกาลเลยขี้โม้แล้วผมไม่รู้จะว่ายังไงนะผมก็หมดคำจะพูดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้อ้างอิงจริงๆเนี่ยมันก็มีผู้เล่นซีเนียร์อย่าง bruno เฟอร์นันเดส ลุคชอ ดิโก้ดาโลรวมถึงนักเตะซีเนียร์คนอื่นๆนะฮะที่ต่างก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้โมเมนตัมภายในทีมนั้นดีมากขึ้นนักเตะทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีกลมเกลียวแล้วก็รักกันมากขึ้นหลังจากที่มีการทัวร์ pre-season ร่วมกันนะฮะซึ่งทางด้านตัวนักเตะซีเนียร์อย่าง bruno เฟอร์นันเดสเนาะผมก็เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับก็เป็นกัปตันนี่แหละที่แกให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้มันดีมากๆเลยนะฮะและเชื่อมั่นว่าพวกเราเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในพื้นที่พรีเมียร์ลีกนะฮะ bruno เขากล่าวไว้อย่างนี้นะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจริงๆหรือเปล่ามันจะกลับมาได้จริงหรือเปล่าในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถการันตีได้จริงๆว่าสโมสรแมนยูของเราเนี่ยมันจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้แต่ก่อนหรือไม่เนี่ยฮะอันนี้ก็ตามรายงานจากซามูเอล ลักเฮิร์ตนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซามูเอล ลักเฮิร์ตอีกแล้วนะฮะที่ได้ออกมารายงานว่า นักเตะแมนยูส่วนใหญ่แสดงออกถึงการสนับสนุนการตัดสินใจของโรเบน อโมริมที่เลือกส่งผู้เล่น 5 คนออกจากทีมชุดใหญ่ชั่วคราวเพื่อแยกไปฝึกซ้อมนอกทีมและไม่ได้มีส่วนร่วมในการทัวร์ pre-season ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ภายในทีมแต่เป็นสิ่งที่โรเบน อโมริมนั้นสื่อสารกับนักเตะอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าเขาจะเน้นเฉพาะนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมเท่านั้นโดยการที่ปล่อยผู้เล่นบางคนออกไปเนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างทีมใหม่เพื่อให้การฝึกซ้อมใน pre-season มีประสิทธิภาพมากที่สุดและไม่เป็นการลดโอกาสหรือเบียดแย่งพื้นที่ของผู้เล่นที่อยู่ในแผนระยะยาวของอาโมริมว่ากันว่านักเตะในทีมหลักๆจำนวนมากเนี่ยเห็นด้วยกับแนวทางนี้ของอาโมริมมากๆและช่วยให้บรรยากาศทำงานเป็นมืออาชีพมากขึ้นทุกคนรู้บทบาทของตัวเองและช่วยลดความสับสนในแคมป์ซ้อมช่วง pre-season ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่โดยการตัดสินใจชัดเจนเช่นนี้ก็สะท้อนถึงสไตล์การทำงานของโรเบน อโมริมที่เด็ดขาดโปร่งใสและเน้นระบบเป็นทีมอย่างแท้จริงสำหรับข่าวนี้เนี่ยผมมีความคิดว่ามันดีมากนะฮะถ้าทุกคนลองมองย้อนกลับไปในยุคของเทนฮากนะครับทุกคนจะสังเกตเลยว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยเหมือนจะเล่นสลับตำแหน่งกันบางคนก็ไปอยู่ริมเส้นบางคนก็ไปอยู่ กองกลางบางคนก็ไปอยู่กองหลัง <laughs> กองหน้าเนี่ยมาอยู่กองหลังอะไรประมาณนี้ก็มันช่วงเทนฮากมันสับสนวุ่นวายไปหมดนะฮะถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เนี่ยจับเฉพาะจุดความสามารถของนักเตะแต่ละคนเลยเนี่ยมันดีมากๆเลยนะเพราะว่าจะได้เค้นศักยภาพของนักเตะเราเนี่ยออกมาให้ถึงที่สุดและให้เก่งที่สุดนั่นเองนะครับผมเห็นด้วยนะกับแนวทางนี้ของอโมริมมันชัดเจนมากๆเลย ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก BBC Sport นะครับที่ออกมาระบุว่าแอดดี้ เบิร์ดแฮมนายกเทศมนตรีของเมืองเกตแฮมแมนเชสเตอร์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาพร้อมสนับสนุนแผนการฟื้นฟูสนาม oldtrafford ของแมนยูอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในประเด็นการเจรจาซื้อที่ดินข้างเคียงที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็เป็นพื้นที่ของบริษัทเฟียกไลเนอร์นะครับซึ่งถูกประเมินราคาสูงถึง400ล้านปอนด์และก็ถือว่าสูงกว่าราคาที่สโมสรแมนยูนั้นได้ประมาณการเอาไว้ซึ่งอาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อโครงสร้างหากการเจรจาไม่คืบหน้าอย่างไรก็ตามนะครับนายกเทศมนตรีอย่างแอดดี้เบิร์ดแฮมนะครับก็ระบุว่าแม้การพูดคุยจะยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นแต่ทางการเมืองท้องถิ่นพร้อมพิจารณาใช้อำนาจบังคับซื้อที่ดินหากว่ามันจำเป็นที่ต้องบังคับซื้อที่ดินจริงๆขอย้ำนะครับว่าหากมันจำเป็นต้องใช้กฎหมายบังคับซื้อที่ดินจริงๆสาเหตุที่ต้องบังคับซื้อที่ดินจริงๆนะครับก็เพราะว่า มันจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และก็เพื่อให้โครงการนี้เนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับทางเบิร์ดแฮมเนี่ยเขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าสนาม oldtrafford เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางด้านวัฒนธรรมกีฬาและก็เศรษฐกิจของภูมิภาค ซึ่งการลงทุนในการพัฒนาสนามและฟื้นฟูโดยรอบจะส่งผลดีต่อเมืองในระยะยาวทั้งในด้านการงานในด้านการท่องเที่ยวและก็ภาพลักษณ์ของเมืองแมนเชสเตอร์ในระดับโลกแถมยังสามารถสร้างงานให้คนว่างงานได้ด้วยและยังกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นให้ดีขึ้นต่อไปด้วยซึ่งนี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณสำคัญของสโมสรแมนยูนะครับว่าเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ภาครัฐพร้อมจะเข้ามามีบทบาทในโครงสร้างใหญ่ของสโมสรแมนยูหากภาคเอกชนไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันเองได้ซึ่งพวกรัฐบาลเนี่ยพวกรัฐท้องถิ่นเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยพูดคุยและถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็อาจจะใช้กฎหมายบังคับเพื่อซื้อที่ดินตรงนี้ให้เซอร์จิม แรตคลิฟหรืออีนีออสเนี่ยหรือแมนยูเนี่ยสร้างสนามใหม่ให้มันสำเร็จได้ในอนาคตนะครับโอ้โหเส้นใหญ่จริงว่ะสมกับเป็นท่านเซอร์นะฮะสมกับที่ได้รับเขาเรียกว่าเหรียญปะเหรียญเซอร์ที่ทางอังกฤษนะครับใครที่สามารถสร้างผลงานให้ประเทศได้นะครับก็จะมีการมอบตำแหน่งเซอร์ให้ตรงนี้นะฮะโอ้เส้นใหญ่จริงว่ะ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารผ่าน YouTube เกี่ยวกับสถานการณ์ของราสมุส ฮอยลุนและก็คาร์ลอส บาเลบาซึ่งทางโรมาโน่เขาบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ยแมนยูเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวฮอยลุนออกจากทีมในตลาดรอบนี้แม้ตัวนักเตะนั้นยังอยากอยู่สโมสรแมนยูก็ตามซึ่งคนใกล้ชิดของฮอยลุนนะครับเปิดเผยว่าฮอยลุนเนี่ยยังอยากสู้เพื่อตำแหน่งในทีมต่อไปและไม่กลัวการแข่งขันแม้สโมสรจะเสริมกองหน้าเข้ามาใหม่ โดยการที่เขาไปกดไลค์โพสต์ Here We Go ของเบนจามินเชสโกใน Instagram เนี่ยไม่ใช่เพราะกังวลแต่เป็นเพราะเขายินดีต้อนรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในทีม ทัศนคติของฮอยลุนถือเป็นมืออาชีพมากเพราะคิดถึงทีมเป็นหลักไม่ได้ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางและได้แจ้งกับทีมแล้วว่าต้องการอยู่ต่ออย่างไรก็ตามนะครับทางโรมาโน่ก็ยังได้ชี้ชัดเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าถ้าเกิดบอร์ดบริหารแมนยูหรือรูเบน อโมริมไปบอกฮอยลุนตรงๆว่านายควรย้ายทีมฮอยลุนนั้นเขาก็พร้อมจะย้ายทีมทันทีโดยไม่มีข้อสงสัยอะไรใดๆทั้งสิ้นย้ำนะครับว่าถ้าบอร์ดแล้วก็อโมริมเนี่ยไปบอกฮอยลุนตรงเนี่ยฮอยลุนก็จะย้ายทีมนะไม่ใช่ว่าถ้าไม่บอกฉันก็ไม่ย้ายอะไรแบบนี้นะฮะและดูเหมือนว่าสถานการณ์ของราสมุสฮอยลุนในตอนนี้นะครับก็จะมีสโมสร AC มิลานนะครับที่สนใจจะคว้าตัวฮอยลุนไปร่วมทีมและดูเหมือนว่าได้เริ่มพูดคุยกับคนรอบข้างของนักเตะแล้วโดยพิจารณาดีลแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด ซึ่งไม่ใช่การยืมฟรี แต่ถ้าว่าทาง AC มิลานเนี่ยต้องจ่ายค่ายืมสูงกว่า 5 ล้านยูโร อีกทั้งสโมสร AC มิลานก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มรูปแบบให้กับราสมุสฮอยลุนด้วย เพราะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะไม่รับผิดชอบค่าเหนื่อยในส่วนนี้ และสุดท้ายนะครับ ความสัมพันธ์กันระหว่างสโมสร AC มิลานและก็เอเย่นส่วนตัวของน้องฮอยลุนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆ ซึ่งไม่แน่นะฮะว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้ อาจจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้ในก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสตีฟเรลสโตนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูจะไม่ใช้โทบี้คอริเยอร์เป็นหนึ่งในข้อเสนอแลกเปลี่ยนเพื่อคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบาจากไบรตันแม้จะมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าดาวรุ่งวัย 21 ปีรายนี้อาจจะถูกดึงมาเป็นส่วนหนึ่งของดิวเพื่อลดค่าตัวของบาเลบาก็ตาม โดยว่ากันว่าตอนนี้สโมสรไบรตันนะครับได้ตั้งราคาค่าตัวของบาเลบาสูงถึง 104 ล้านปอนด์ทำให้สโมสรแมนยูนั้นมองว่าอาจจะต้องใช้กลยุทธ์พิเศษ อย่างเช่นการแนบผู้เล่นดาวรุ่งอยู่ในดิวเพื่อคว้าตัวเข้ามา หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ในการผ่อนจ่าย 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ว่ากันไปในส่วนนี้สำหรับโทบี้คอริเยอร์นะครับเขาเคยเป็นเด็กปั้นของไบรตันมาก่อนนะฮะก่อนที่จะย้ายมาแมนยูในปี 2022 และดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมอย่าง eriktenhak นะครับแล้วก็ไมเคิลคาริกรวมถึงรูเบน อโมริมเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพของโทบี้โคเรเยอร์ซึ่งว่ากันว่าเขาอาจจะเฉิดฉายในยุคของรูเบน อโมริมก็เป็นได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรแมนยูนะครับที่ออกมารายงานนะครับว่าตอนนี้สโมสรแมนยูประกาศเสร็จสิ้นการปรับปรุงอาคารฝึกซ้อมแคริงตันเรียบร้อยแล้วสำหรับทีมชายชุดใหญ่ภายใต้การออกแบบโดยลอร์ดนอร์แมนฟอเรสต์และก็ใช้เวลาพัฒนาเนี่ย1ปี โดยเน้นเทคโนโลยีทันสมัย อาทิเช่นการออกกำลังกาย โภชนาการ การฟื้นตัว และความสามัคคีภายในทีม อีกทั้งสโมสรแมนยูนะครับก็ได้ย้ายศูนย์กลางการบริหารเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งหมดเอามาอยู่ที่แคริงตันทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตอนนี้สโมสรแมนยูมีเจ้าของอยู่ 2 คน นั่นก็คือตระกูลเกลเซอร์ และก็เซอร์จิมแรตคลิฟโดยกลุ่มทุนอินออสของเซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลกีฬาของสโมสรแมนยูหมดเลย และในส่วนของภาพลักษณ์ต่างๆ แล้วก็การบริหารเงินสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทางเกลเซอร์ที่รับผิดชอบในส่วนนี้ไปอันนี้มันก็เป็นการแยกสรรปันส่วนในการบริหารการอย่างชัดเจนนะครับ มันก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ก็มารอดูว่าฝั่งไหนนะครับ ฝั่งเกลเซอร์กับเซอร์จิมเนี่ยใครจะทำได้ดีกว่ากันในตรงนี้ พวกเรานะครับก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไซมอนสโตน ฟาบิซิโอ โรมาโน เดลี่เมล ซามูเอล ล็อกเฮิร์ตนะครับหลายคนเลยนะที่ได้ออกมารายงานตรงกันว่าตอนนี้สโมสรแมนยูนั้นให้ความสนใจในตัวคาร์ลอส บาเลบา กองกลางดาวรุ่งของไบรตันซึ่งถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนยูในการเสริมทัพแดนกลางช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนยูจะคว้าแข้งรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าทางสโมสรไบรตันนะครับได้ตั้งราคาค่าตัวของเขาไว้อยู่ที่104ล้านปอนด์อีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเหลือสัญญากับไบรตันยาวจนถึง3ปีและสโมสรไบรตันเองก็ไม่ได้มีแผนว่าจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามนะครับดูว่าตอนนี้เนี่ยสโมสรแมนยูก็อาจจะมีกลยุทธ์หรือเทคนิคต่างๆในการที่จะพยายามปิดดิวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะฮะซึ่งว่ากันว่าตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยสโมสรแมนยูได้พูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะแล้วและก็โอเคเป็นไปได้ด้วยดีแต่ทว่าทางเอเย่นของนักเตะและก็นักเตะเองเนี่ยก็รู้ดีว่าทางสโมสรไบรตันตั้งราคาค่าตัวถึง104ล้านปอนด์ซึ่งถ้าหากว่าทางฝั่งแมนยูและทางฝั่งไบรตันสามารถพูดคุยและเจรจากันลงตัวได้นักเตะเองก็ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้ติดขัดอะไรในการที่จะย้ายไปสโมสรแมนยูเพราะนักเตะเนี่ยก็มีใจอยากจะย้ายไปแมนยูอยู่แล้วนะครับถึงแม้แมนยูเนี่ยจะไม่ได้เล่นในรายการยุโรปก็ตามเอาเป็น feel ง่ายๆเลยก็เป็น feel เหมือนเชสโก้นะครับเบนจามินเชสโก้นั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถคว้าตัวบาเลบามาร่วมทีมได้ทางฝั่งแมนยูเองเนี่ยก็อาจจะมองหาตัวเลือกอื่นที่อยู่ใน list รายชื่อของพวกเขาและมองหาตัวเลือกที่สมเหตุสมผลในราคาการที่จะจ่ายเพื่อเซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ